เฒ่ายายลาวไปหยังน้อ ไปเบิ่งกัน วิถีชาวบ้านเฮา ข้าวก็กำลังงาม เขาเอิ้นว่าข้าวถอกฮวง ข้าวกองฮวง บกบ่ล่ะแม่ แม่
มีแต่ปลาตัวน้อยๆ
แซลมอนฟิช แซลมอนฟิชเด้อพี่น้อง โอ้ วิธีการของแม่ วิธีการของยาย ก็คือ เอาไม้มาเทิงข้าวออก
เขาเอิ้นว่านาบข้าว
นาบข้าวว่าติ นาบข้าวเพื่อเอาปลา แต่ว่ามันอยู่ในกลางๆ งานมีอีกอยู่เด้แม่ พุ้นนะ เสียงปลา สวดสาด สวดสาด อันอยู่ในเฮาจั่งใดเฮาสิเข้าไปได้ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่
เอาบ่เอาก็ปล่อยเลย คือมันมานำพี่เด้อสิ เฮาเอาหมู่ในเครื่องของก่อนบ่ เฮาเอาน้ำ พี่นำหมู่นี่มีเบิด
เออ
มาเบิดแล้วนำหมู่ก็ได้
มันก็นะ หาน้ำคือกันเนาะ พูดถึงแล้วก็ได้
พี่มันมาพี่
เออ
อยู่ในนี่ก็มี มันสิบ่เข้าเอาดอก เห็นบ่ นี่มันนี่มันก็มีเบิด โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ ปลาหยังแม่ ปลาลูกคอกหรือปลาดุก
ปลาน้อย ปลาลูกคอก
มันก็นำบ่ได้แล้วเนาะ ในป่าเข้ากันเข้ากับป่ามุ่นแล้ว ใส่กันนะ เอ้ย หนีตาย น้ำข้อนปลาหนีตาย พี่นะแม่ เอ้ย ตะลิโตนซาดเนาะ ชีวิตอื่นแหม ป๊าดแม่ มันบักหลายพุ้นตอนนี้ เดี๋ยว นี่มึงนี่ ปลาเข้า โอ้ย ปลามันหนีน้ำ บ่แม่นหนีน้ำดอก เขาเอิ้นว่า มันบกแล้ว ปลามันก็หาหม่องที่สิมีน้ำ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆ แม่น บ่แม่นน้อยๆ เลยจ้า ได้เก็บเอาปลาลูกโคก ว้าย โอ้ เฒ่ายาย หานาบเอาปลา เออ อุ้ย ขนาดเก็บเอาเด้นี่ ไปฮอดสุดบ่ล่ะแม่ หรือเอาอยู่นี่ก่อน
เอาอยู่นี่ก่อน
แต่ว่าอยู่ในหั่นก็สิมีอีกเด้
ในกลางป่ามันบวกเลยก็นี่
บวกใหญ่แม่นบ่
ใช่ เอาก็แล้ว แต่ละคู่สองคู่กันเอาดีๆ ส่วนใหญ่จะเอิ้นคนมาเอา
อยู่ในนี่
เออ
เฮ็ดแล้ว
ปันกันลางเทื่อเขาเจ้ามาเอาเลย บ่เอาเอง
ปานนั้นติแม่ ธรรมดาเขาเอิ้นว่าปลาข่อน อันนี้เอิ้นว่าปลาข่อนนะมื้อนี้
ปลาข่อน
โอ้ย เบิ่งมื้อวานนี่สวดสาดสวดสาด ข้อยก็เล็งถืกคักอยู่ว่ามันสิหมดอีหลี
มันจับเอาทีละโต
จับเอาทีละโตละแม่ สภาพนะ
ปลาข่อนน้อย
มันไปทั่วงานเลย
เอาบ่แล้วง่ายดิ ตัวน้อย นั่นฝุ่นล่ะ บ่มีน้ำ คันมีน้ำสิเอาง่ายกว่านี้ พอตัวรัว
อันนี้มันบกเลยเนาะ
มันแล้วยาก จ้า
มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ครับนี่ อันนี้แม่นหมดเด้ครับนี่ แม่นหมดเลย เอาเลื่อนด้านข้างมัน นั่น เอาเจาะไอ้แกะนี่แม่นหมดเลย โอ้ย คักแท้ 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 เฮ็ดได้สิเอาหมด งานล่างกะเป็นคือกันติแม่ แห้งกว่านี้หรือว่าหลายกว่านี้ งานนั้น 3 ไร่กว่าสิปลาหลายกว่ากันว่าติ โอ้ย ชีวิตชาวนา สุดยอดครับ สุดยอด ก็สิได้เบิ่งกันละ ว่าหน้างานนี้นี่ สิได้ปลาหลายปานใด แต่ว่าพูดถึงอยู่ในกลางป่าเขามันเอาบ่ได้นะครับเนาะ ครับผม